ถ้าพูดถึงพี่เลี้ยง คุณคิดว่าพวกเขาเป็นไปทำไม เป็นไปเพื่ออะไร ยอมลำบาก เสียแรง เสียเหงื่อ เสียไปทำไม เสียไปเพื่อใคร ทำไปแล้วได้อะไร ค่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีครับ น้องๆม สี่ ม ห้า และเพื่อนๆม หก ทุกคน ผมได้มีโอกาสไปเป็นพี่เลี้ยงค่ายลูกเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สวนสัมพันธ์ ค่ายนี้คือความเป็นผู้นำของเรา ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือ ความอดทน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือว่าเป็นการดูแลน้อง คุณคิดว่าคุณทำได้หรือเปล่า ถ้าเจ๋งก็ก้าวเข้ามา
คุณเชื่ออย่างหนึ่งนะว่า ค่ายลูกเสือเนี่ย มันเป็นมรดกของเด็กสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต และผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าพวกคุณจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นพี่เลี้ยงลูกเสือ เรามาสร้างพลัง เรามาสร้างความรัก เรามาสร้างพี่น้องกันกับกิจกรรมพี่เลี้ยงค่ายลูกเสือสัมพันธ์
สวัสดีครับ พี่ชื่อวิตะวันนะครับ เป็นประธานค่ายลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาสมัครเป็นพี่เลี้ยง สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เค อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แล้วเจอกัน
ผมเชื่อมั่นว่าพวกคุณจะมา